สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ คุณคุณครูแอร์ค่ะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ในวันนี้เราก็จะเรียนต่อกันเรื่องประเพณีวัฒนธรรมไทยนะคะ เดี๋ยวเราทบทวนครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ ครั้งที่แล้วครูสอนเรื่องความหมายของประเพณีวัฒนธรรมใช่ไหมคะ แล้วก็สอนเรื่องประเภทของวัฒนธรรมใช่ไหมคะ ประเภทของวัฒนธรรมแบ่งออกเป็นกี่ประเภทเด็กๆจำได้ไหมคะ กี่ประเภท เก่งมากค่ะ แบ่งออกเป็นสองประเภทนั่นเองก็คือวัฒนธรรมทางวัตถุและวัฒนธรรมทางจิตใจค่ะ และสอนเรื่องอะไรอีกคะจำได้ไหมคะ สอนเรื่องอะไรอีกเอ่ย สอนเรื่องวัฒนธรรมการรับประทานอาหารใช่ไหมคะ ของคนแต่ละภาคใช่ไหมคะ มีภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ใช่ไหมคะ ว่าแต่ละภาคเนี่ยเขามีอาหารเอ่อที่นิยมเนี่ยเป็นอะไรบ้าง คราวที่แล้วที่ครูสอนไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมการรับประทานอาหารใช่ไหมคะ เดี๋ยวครั้งนี้เราจะเรียนเรื่องวัฒนธรรมไทยกันต่อนะคะ แต่เป็นเรื่องหัวข้ออะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูค่ะ ว่ามีหัวข้ออะไรบ้างที่เราจะเรียนในวันนี้ ไปดูไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ คราวที่แล้วถ้าใครไม่ทันนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอคราวที่แล้วได้นะคะ เด็กๆ เรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมในการรับประทานอาหาร ส่วนครั้งนี้เป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะ ครั้งนี้ก็ยังเป็นเรื่องวัฒนธรรมไทยอยู่นะคะ แต่เป็นวัฒนธรรมไทยในหัวข้อเรื่อง เรื่องอะไรเดี๋ยวไปดูกันพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นวัฒนธรรมไทยในหัวข้อเรื่องวัฒนธรรมด้านการแต่งกายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแต่ละภาคเนี่ยเขามีวัฒนธรรมการแต่งกายในอดีตเนี่ยเป็นอย่างไร ไปดูกันค่ะว่าเราเคยเห็นไหมว่าเขามีการแต่งกายแบบนี้นะคะ ไปเริ่มที่ภาคแรกกันเลยนะคะ ภาคแรกเป็นวัฒนธรรมด้านการแต่งกายของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าภาคอะไรคะเด็กๆ ภาคอีสานนั่นเองค่ะ อ่า ไปดูนะคะว่าเขาแต่งกายอย่างไงนะคะ อันนี้เป็นการแต่งกายทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ที่ครูจะนำมาวันนี้ มาเริ่มที่ผู้ชายกันก่อนนะคะ เขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยต้องสวมเสื้อผ่าหน้าติดกระดุม สวมเสื้อผ่าหน้าติดกระดุมยาวเลยนะคะ มีผ้าขาวม้าพาดที่เอวแบบในรูปเห็นไหมคะ ถ้าเป็นงานพิธีก็จะมีผ้าขิดนะคะ พาดที่บ่า นุ่งสโลงหรือผ้าไหมหางกระรอกค่ะ อันนี้เป็นผู้ชายนะคะ ในรูปเนี่ยเขาจะมีผ้าโพกหัวด้วย เพราะว่าเขาเป็น เอ่อ การแสดงนะคะ การ การแสดงแหย่ไข่มดแดงนั่นเองค่ะ ก็เลยแต่งกายให้สวยงาม อ่า ต่อไปนะคะ ผู้หญิง ผู้หญิงจะนุ่งผ้าซิ่น หรือผ้าถุงสั้นประมาณเข่านะคะ ไม่ยาวไปถึงข้อเท้านะคะ สั้นแค่เข่านะคะ สวมเสื้อแขนยาว ผ่าหน้าติดกระดุม ถ้าในงานพิธีหรือว่าไปวัดเนี่ย เขาก็จะมีผ้าพาดบ่าเป็นสบายพาดบ่าแบบในรูปนะคะ อ่า นี่เป็นวัฒนธรรมการแต่งกายของคนในภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ เปิดหนังสือไปดูไปพร้อมๆกับครูเลยก็ได้นะคะ หน้าที่ สี่สิบสี่ ค่ะเด็กๆ หยิบหนังสือเปิดหน้า สี่สิบสี่ ไปพร้อมครูก็ได้นะคะ ภาคต่อไปค่ะ เป็นภาคเหนือค่ะ วัฒนธรรมการแต่งกายของคนภาคเหนือเป็นอย่างไรไปดูพร้อมๆกันค่ะ อันนี้ค่ะรูปภาพ มาดูที่ผู้ชายกันก่อนนะคะ ผู้ชายจะสวมเสื้อม่อห้อม ย้อมสีคราม ผ่าหน้า นุ่งกางเกงครึ่งแข้ง เรียกว่าเตี่ยวหรือเตี่ยวสะดอค่ะ เสื้อม่อห้อมเด็กๆเคยเห็นไหมคะ เป็นสีน้ำเงินสีครามนะคะ ที่ตลาดร้อยปีก็มีขายนะคะ ที่เอาไว้ให้เด็กๆใส่น่ารักดีค่ะ เสื้อม่อห้อมนะคะ แล้วก็นุ่งกางเกงครึ่งแข้งที่เรียกว่าเตี่ยวแบบในรูปเลยนะคะ ส่วนผู้หญิงค่ะ สวมเสื้อคอกลม ส่วนมากจะทำมาจากผ้าฝ้ายนิ่มๆนะคะ แล้วก็นุ่งผ้าซิ่นยาวถึงข้อเท้าเลย เมื่อกี้ภาคอีสานนะคะ เขานุ่งแค่เข่า อันนี้ภาคเหนือต้องนุ่งยาวมายันข้อเท้านะคะ ส่วนผ้าซิ่นเนี่ยก็จะมีลวดลายแล้วก็สีสันที่สวยงามค่ะ เป็นแบบในรูปเลยนะคะ อันนี้เป็นวัฒนธรรมการแต่งกายของภาคเหนือค่ะ ภาคต่อไปค่ะ เป็นวัฒนธรรมด้านการแต่งกายของภาคกลางค่ะ มาดูกันนะคะว่าภาคกลางเมื่อก่อนแต่งกายกันอย่างไรนะคะ อ่า เด็กๆรู้จักสองคนนี้ไหมคะ นักแสดงสองคนนี้มาจากเรื่องอะไรคะ ยังจำได้อยู่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ มาจากเรื่องบุพเพสันนิวาสนั่นเอง เดี๋ยวมาดูการแต่งกายของผู้ชายของคนภาคกลาง ภาคที่จังหวัดสุพรรณบุรีตั้งอยู่นะคะ ผู้ชายจะนุ่งกางเกงครึ่งแข้งสวมเสื้อคอกลม ถ้าในงานพิธีเนี่ยก็จะสวมเสื้อแขนยาว สีขาวหรือสีอื่นก็ได้นะคะ คอตั้งแบบในรูปนะคะ ที่ท่านพี่หมื่นใส่นะคะ แล้วก็นุ่งผ้าม่วงแบบโจงกระเบน หรือเป็นกางเกงก็ได้ค่ะ ส่วนผู้หญิงจะสวมเสื้อแขนยาวคอตั้ง ห่มผ้าสบายแพรที่เป็นสีเงาเงาวาวๆนะคะ แบบแม่หญิงการะเกดเลยค่ะ แล้วก็นุ่งซิ่นยาวยันข้อเท้าเลย หรือนุ่งเป็นโจงกระเบนก็ได้ค่ะ ในรูปนี้นะคะ เป็นวัฒนธรรมการแต่งกายของภาคกลางค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นวัฒนธรรมการแต่งกายของภาคใต้ ภาคใต้จะมีวัฒนธรรมการแต่งกายที่ไม่เหมือนภาคอื่นนะคะ เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะ อ่า นี้ภาคใต้ค่ะ สังเกตว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีการแต่งกายที่มิดชิดมากเลยใช่ไหมคะ มาดูที่ผู้ชายค่ะ ผู้ชายจะนุ่งกางเกงชาวเล หรือนุ่งโจงกระเบนมีผ้าสโลงพันรอบเอวเห็นไหมคะ เป็นกางเกงแล้วก็มีสโลงพันรอบเอวอีกครั้งหนึ่ง สวมเสื้อคอตั้งแขนยาวแล้วก็ใส่หมวก ใส่หมวกบนหัวด้วย อันนี้เป็นการแต่งกายของผู้ชายชาวมุสลิมหรือว่าที่อยู่ภาคใต้นั่นเองค่ะ ส่วนผู้หญิงจะสวมเสื้อสีอ่อนคอกลม แขนสามส่วนหรือแขนยาว ส่วนมากครูจะเห็นแต่เป็นแขนยาวนะคะ แล้วก็มีผ้าคลุมศีรษะ ใส่เสื้อลูกไม้ตัวยาว นุ่งผ้าซิ่นปาเต๊ะค่ะ ผู้หญิงเนี่ยจะต้องมิดชิดเลยเห็นได้แค่ใบหน้านะคะ เป็นวัฒนธรรมการแต่งกายของชาวมุสลิมหรือว่าภาคใต้นั่นเองค่ะ ดูได้จากในตัวอย่างที่ครูยกมาเลยนะคะ หรือในหนังสือหน้า สี่สิบห้า ก็มีค่ะ อ่า หมดไปแล้วนะคะกับวัฒนธรรมการแต่งกายทั้งสี่ภาค เดี๋ยวต่อไปเราจะเรียนเรื่องวัฒนธรรมด้านภาษากันค่ะ วัฒนธรรมด้านภาษาทำไมเราต้องเรียนภาษาด้วย เพราะว่าภาษาในแต่ละภาคเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ คำพูดหรือคำเรียกบางอย่างก็ต่างกัน เดี๋ยวเราลองไปดูที่ครูยกตัวอย่างมานะคะ นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ สี่สิบหก นะคะ หน้าที่ สี่สิบหก มีนะคะ ดูไปพร้อมๆครูเลยค่ะ อ่า มาดูคำแรกนะคะ ครูยกตัวอย่างมาทั้งหมด ห้า คำนะคะ คำแรกภาคกลางเนี่ยก็จะพูดว่าพูด ส่วนภาคอีสานพูดว่าว่าว ภาคใต้พูดว่าแรง ภาคเหนือพูดว่าอู้ เอาใหม่นะคะ พูด ภาคอีสานพูดว่าว่าว ภาคใต้พูดว่าแรง ภาคเหนือพูดว่าอู้ ต่อไปคำว่าดูในภาคกลางค่ะ ภาคอีสานพูดว่าเบิ่ง ภาคใต้แล ภาคเหนือพอ อันนี้แปลว่าดูนะคะ ต่อไปคำว่าสับปะรดในภาคกลางนะคะ ภาคอีสานเนี่ยเขาจะเรียกว่าหมักนัด ภาคใต้เรียกว่าขนุนทอง ยานัด ภาคเหนือเรียกว่ามะขนัดหรือว่ามะนัดค่ะ ต่อไปคำว่าโกหกในภาคกลาง ภาคอีสานเขาจะพูดว่าขี้ตัว ขี้ตัวนะคะ ภาคใต้พูดว่าขี้ฮก ภาคเหนือพูดว่าขี้จุค่ะ ทั้งหมดนี้แปลว่าโกหกในภาคกลางนะคะ ต่อไปคำว่าอร่อยในภาคกลาง ภาคอีสานพูดว่าอะไรคะ เด็กๆลองออกเสียงพร้อมกันค่ะ คำนี้เด็กๆพูดกันเป็นอยู่แล้ว ภาคอีสานอร่อยเขาจะพูดว่าแซ่บ แซ่บอีหลีอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปภาคใต้พูดว่ารอย ภาคเหนือพูดว่าลำนะคะ อ่า อันนี้เป็นวัฒนธรรมด้านภาษาเด็กๆลองไปหัดพูดกันนะคะ ดูหนังสือหน้าที่ สี่สิบหก ไปด้วย แล้วก็หัดพูดไปด้วยก็ได้ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวไปเรียนเรื่องต่อไปนะคะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวไปดูค่ะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องวัฒนธรรมด้านประเพณีนะคะ วัฒนธรรมด้านประเพณี อ่ะ วัฒนธรรมด้านประเพณีเนี่ย แต่ละภาคเนี่ยก็แตกต่างกันไปใช่ไหมคะ มีวัฒนธรรมมีประเพณีที่แตกต่างกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันว่าแต่ละภาคมีประเพณีวัฒนธรรมอะไรบ้าง แต่เรายังไม่เรียนเจาะลึกนะคะว่าประเพณีนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร จัดขึ้นเพื่ออะไร และจัดขึ้นในรูปแบบไหน เรายังไม่เรียนนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนแค่ว่าประเพณีวัฒนธรรมที่ครูยกตัวอย่างมานั้น อยู่ในภาคอะไร เรียนเท่านี้ค่ะ และครั้งต่อไปเราค่อยมาเรียนเจาะลึกรายละเอียดนะคะ ไปดูที่ภาคแรกค่ะ ภาคแรกเป็นภาคอะไรคะเด็กๆ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะคะ มีประเพณีอะไรบ้างที่ครูยกตัวอย่างมาดูในหนังสือหน้าที่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ตามครูเลยนะคะ ประเพณีแรกที่ครูยกตัวอย่างมาคือ แห่ปราสาทผึ้งค่ะ สอง ประเพณีไหลเรือไฟค่ะ สาม ประเพณีผีตาโขนค่ะ เด็กๆคงรู้จักใช่ไหมคะ สี่ ประเพณีแห่นางแมว เด็กๆน่าจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว ห้า ประเพณีบุญบั้งไฟค่ะ ทั้งห้าประเพณีนี้เป็นประเพณีประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าภาคอีสานนะคะ เด็กๆ ทบทวนอีกครั้งนะคะ มีประเพณีแห่ปราสาทผึ้ง ไหลเรือไฟ ผีตาโขน แห่นางแมว บุญบั้งไฟ ครั้งต่อไปเราจะมาเรียนรายละเอียดกันนะคะ ว่าแต่ละประเพณีจัดขึ้นเพื่ออะไรนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นประเพณีของภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือประเพณีแรกที่ครูยกตัวอย่างมาคือ ปอยลูกแก้วค่ะ ประเพณีที่สองคือ ยี่เป็งค่ะ ประเพณีที่สามคืองานสลากพัดค่ะ ประเพณีที่สี่คือ ปอยหลวงค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ครูบังไหมคะ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ ตรงนี้น่าจะเห็นเนาะ อ่ะ ปอยหลวงนะคะ เป็นลักษณะนี้ ต่อไปค่ะ เป็นประเพณีของภาคใต้ ภาคใต้มีประเพณีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ ประเพณีแรกนะคะ ชักพระ ประเพณีวัฒนธรรมที่สองนะคะ ก็คือทำบุญเดือนสิบ ประเพณีที่สามนะคะ แห่ผ้าขึ้นธาตุ เห็นไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวครูหลบให้ เห็นไหมเอ่ย แห่ผ้าขึ้นธาตุ เป็นแบบนี้นะคะ มีทั้งหมดสามประเพณีทบทวนนะคะ ประเพณีที่หนึ่ง ชักพระ สอง ทำบุญเดือนสิบ สาม แห่ผ้าขึ้นธาตุค่ะ และประเพณีสุดท้ายประเพณีของภาคกลางค่ะ หนึ่ง รับบัว ประเพณีรับบัว สอง ประเพณีวิ่งควาย สาม ประเพณีตักบาตรเทโวค่ะ อันนี้ครูยกตัวอย่างมาสามประเพณีนะคะ เห็นตักบาตรเทโวไหม น่าจะไม่เห็น อ่ะ ครูหลบให้ เห็นไหมคะ ตักบาตรเทโวจะเป็นลักษณะนี้นะคะ อ่ะ ทบทวนนะคะ ประเพณีของภาคกลางนะคะ ที่ครูยกตัวอย่างมามีสามประเพณีคือรับบัว วิ่งควาย ตักบาตรเทโวค่ะ อ่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องประเพณีกันเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ประเท- ประเพณีและวัฒนธรรมนะคะ เยอะแยะเลย สัปดาห์นี้มีกันบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือให้นักเรียนวาดรูประบายสีประเพณีที่ตนเองสนใจมาหนึ่งประเพณีค่ะ พร้อมบอกด้วยว่าประเพณีนั้นเป็นประเพณีอะไร และเป็นประเพณีของภาคใดตามตัวอย่างสีตัวหนังสือสีเหลืองเห็นไหมคะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะ เขียนชื่อประเพณี เช่น ชื่อประเพณี ประเพณีวิ่งควาย อย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ ประเพณีนี้เป็นของภาค ภาคอะไรคะ วิ่งควายก็ภาคกลาง และข้างล่างก็ให้ตีกรอบสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะคะ แล้วก็วาดรูประบายสีประเพณีนั้นมาค่ะ เขียนชื่อด้วยนะคะ เพราะเวลาครูตรวจถ้าไม่มีชื่อครูจะไม่ทราบว่าเป็นของใคร อันนี้เป็นงานในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆ และก็ให้นักเรียนตั้งใจทำ ทำให้เรียบร้อยระบายสีให้สวยงามนะคะ ประเพณีไม่จำเป็นจะต้องเอาที่คุณครูสอนก็ได้นะคะ นักเรียนหาเองโดยใช้ เอ่อ สื่อเทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ก็คือหาใน Google ก็ได้ค่ะ แล้วก็เลือกมาวาดรูปนะคะ ประเพณียี่เป็งก็สวยนะคะ เอามาวาดรูปน่าจะสวยดี ก็ลองไปเลือกกันดูนะคะ เด็กๆว่าเด็กๆเนี่ยจะทำประเพณีอะไรนะคะ ส่วนในวันนี้นะคะก็พบกันเพียงเท่านี้นะคะ จบบทเรียนในวันนี้แล้ว ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันเรื่องรายละเอียดวัฒนธรรมแต่ละวัฒนธรรมที่ครูเอามา เรื่องประเพณีแต่ละประเพณีที่ครูเอามานะคะ เช่นประเพณีวิ่งควาย ชักพระ หรือบุญบั้งไฟว่ามันมีรายละเอียดอย่างไรนะคะ แล้วก็อาจจะต่อเรื่องสินค้าและบริการนิดหน่อยค่ะ แต่เดี๋ยวเราไปพบกันครั้งหน้านะคะ เรื่องรายละเอียดประเพณี ครั้งนี้เรียนเท่านี้ค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆตั้งใจทำงานนะคะ ที่คุณครูสั่งแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ